นี่คือเปิดแล้วครับ ที่ test DJI ได้แล้วครับ อันนี้เวลาบินนะฮะ เวลาบินมันจะกดปุ่มลงนะครับสองปุ่มพร้อมกันเดี๋ยวว่าหมุนเข้ามาข้างใน อันนี้คือการสตาร์ท อันนี้ปุ่มตรงจอไอจอสติ๊กนะครับ ตรงนี้มันจะหมุนได้ มันจะคือกล้อง ขึ้นลงมันคือกล้องฮะ ตัวนี้เราสามารถดันขึ้นไป สตาร์ทบิน เข้าไปข้างใน คือตัวนี้จับด้วย GPS เพราะฉะนั้นมันจะบินแล้วมันจะนิ่ง
อืม ปล่อยก็นิ่งเลยใช่ไหมครับ
พอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะจับที่จุดที่ตอนนี้ที่เขาบินอยู่เนี่ย
มันก็จะนิ่งเลย อ๋อ
เหนือระดับน้ำทะเลเท่าไหร่มันก็จะอยู่ตรงนู้นเลยฮะมันจะไม่ไปไหนพอลมพัดแรงๆอย่างเนี้ยมันก็จะอยู่ที่เดิม
อืม อืม
ครับนะฮะ อันนี้ จอยสติ๊กนี่ก็คือเป็นมืออเมริกานะครับคือ ปุ่มซ้ายเนี่ย ไปทางขวาก็คือหมุนไปทางขวา ไปทางซ้ายก็คือหมุนไปทางซ้ายนะครับ ไปข้างหน้าคือขึ้น ไปข้างหลังคือลง
อืม
นะครับนะฮะอันนี้คือปุ่มซ้ายนะครับ แต่ถ้า ปุ่มขวา ก็คือไปทางซ้าย ไปทางขวา แล้วก็เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลัง อันนี้คือให้จำไว้ก่อนตอนแรกๆที่เวลาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคน มือใหม่ๆเนี่ยจะจำตรงนี้ไม่ค่อยได้พอเราเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วก็อีกอย่างตัวนี้จะไม่เหมือนกับเครื่องบินบังคับ เรามือห่างจอยสติ๊กไม่ได้มันต้องบังคับตลอดอันนี้คือเราปล่อยไว้เลยเราก็คิดว่าเราจะบินไปข้างหน้าดีหรือบินไปข้างหลังดีมันมีเวลาให้เราคิดเพราะฉะนั้นมันไม่ตกง่ายๆ ที่ควรต้องระวังก็คือว่าสิ่งกีดขวางที่ยื่นออกมาข้างบนนะครับ